ขอต้อนรับเข้าสู่ Penklang Channel บุกเผาเครื่องกำปั้นฟิลิปปินส์โชว์เหนืออัดมวยสร้างมะกัน กองก่อนเฮแต้ม ถือว่าพลิกล็อกพอสมควรสำหรับเกมการชกในคู่เอกของศึกท็อปแรงก์ระหว่างโจชัว เกรียร์ จูเนียร์นักชกเจ้าถิ่นพบกับไมค์ ปลาเนีย กำปั้นชาวฟิลิปปินส์ที่สังเวียน เอ็มจีเอ็ม แกรนด์ เซนเตอร์ ลาสเวกัส เมื่อวันอังคารที่ 16 มิถุนายนที่ผ่านมา สำหรับคู่นี้ชกในพิกัดซุปเปอร์แบนตัมเวทกำหนด 10 ยก ซึ่งเปิดฉากมายกแรก ไมค์ ปลาเนีย ก็สร้างเซอร์ไพรส์ทันทีเมื่อทิ้งซ้ายเข้าปลายคางส่งโจชัวเกรียร์นักชกเจ้าถิ่นหงายท้องตึงให้กรรมการนับถึง 8 ก่อนลุกขึ้นมาสู้ต่อ เกมการชกดำเนินไปอย่างสนุกจนเข้าสู่ปลายยก 6 กำปั้นฟิลิปปินส์วัย 23 ปีสบโอกาสปล่อยฮุกซ้ายเข้าปลายคางอีกครั้งส่งนักชกเจ้าถิ่นหงายท้องตึงลงไปนอนอีกครั้งให้กรรมการนับ 8 อย่างไรก็ตามไม่มีฝ่ายใดเพลี่ยงพล้ำจนครบ 10 ยกก่อนที่กรรมการจะรวมคะแนนพร้อมชูมือให้ไมค์ ปลาเนียนักชกชาวฟิลิปปินส์เป็นฝ่ายเอาชนะคะแนนไปได้แบบไม่เอกฉันท์ 96-92 97-91 และ 94-94 ซึ่งถึงกับทำให้เจ้าตัวทรุดตัวลงไปร้องไห้กับพื้นบนเวที จากชัยชนะในไฟต์นี้ทำให้ไมค์ ปลาเนียทำสถิติชนะ 24 แพ้ 1 ขณะที่โจชัว เกรียร์ จูเนียร์รองอันดับ 1 องค์กรมวยโลก WBO แพ้เป็นครั้งที่ 2 ในชีวิตจากการชกทั้งหมด 22 ครั้ง